วันนี้ขอพักแซบนิดนึงนะคะ เพราะเรื่องนี้มันเศร้าจับใจจริงๆค่ะทุกคน วันที่ 19 ตุลาคม 2568 จะเป็นวันที่ด้อมม่วงจำไม่ลืมเลยค่ะ เพราะอาบูชิกเก้นคอง ลูกชายตัวน้อยขนนุ่มของแม่ OrmKornnaphat กลับไปเป็นดาวนกบนฟ้าแล้ว แค่เห็นโพสต์ของแม่ออม เจ๊บอกตรงๆ น้ำตาคลอเลยค่ะ หากหนูกลับมาเกิดอีกครั้ง ขอให้หนูได้เจอกับมัมมี่ออมอีกนะคะ แค่อ่านตรงนี้หัวใจมันบีบเลยลูก อาบูไม่ใช่แค่นกธรรมดา แต่คือหัวใจของด้อมหลิงออม เพราะน้องคือสัญลักษณ์ของความรัก ความผูกพัน และความอบอุ่นของบ้านนี้จริงๆ ใครที่ติดตามจะรู้เลยว่าแม่ออมรักอาบูขนาดไหน พาไปด้วยแทบทุกที่ พูดถึงบ่อยมาก ด้อมม่วงเลยรวมใจกันทั้งด้อม ส่งข้อความไว้อาลัยเต็มฟีด มีทั้งอาบูชิกเก้นคอง จนกว่าจะได้เจอกันใหม่ ทุกคำ ทุกโพสต์ เต็มไปด้วยความรักและกำลังใจให้แม่ออม และที่ทำเอาหลายคนซึ้งน้ำตาแตก คือภาพวาดอาบูชิกเก้นจากน้องออมนี่แหละ วาดด้วยหัวใจ ประมูลไปได้ถึง 430,000 บาท จากโปรเจกต์หลิงออม Hearts Together Smooth E Gala Dinner บอกเลยค่ะว่าหลิงออมเขาไม่ได้แค่คู่จิ้น แต่เป็นคู่ที่สร้างพลังบวกให้คนทั้งด้อมจริงๆ เจ๊ขอพูดตรงๆนะ ถึงอาบูจะบินกลับดาวไปแล้ว แต่สิ่งที่อาบูทิ้งไว้ คือความรักที่ไม่หายไปไหน และเจ๊เชื่อว่าจากบนฟ้าอาบูยังคงเฝ้ามองหม่ามี้ออมอยู่ทุกวันแน่ๆ เพราะรักแท้มันไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือนก แค่ใจผูกกัน มันก็ไม่มีวันจากจริงๆ RIP อาบูชิกเก้นคอง หลับให้สบายนะลูก จนกว่าจะได้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ